ยำเหลาทะเลจานนี้อยากบอกว่าอร่อยมาก และทางร้านเขาก็ให้มาจุกๆ อีกแล้วจ้าหญิงๆ โอ้ย พวกฉันกินบ่หมดอีกแล้ว รสชาติแบบว่านัวปลาแดกแฮง ถ้าผู้ใดผ่านมาเห็นคลิปนี้รับรองว่าน้ำลายไหลแท้ๆ ละจ้าหญิงๆ อยากบอกว่าแซลมอนเพิ่นก็ให้หลายแฮง โอ้ย ราคา 250 บาท ถ้าได้หลายขนาดนี้หมู่เจ้าว่าเป็นตากินบ่ มากินยามใดรสชาติก็บ่เปลี่ยน รสชาติก็คือเก่า มันเป๊ะ มันเวอร์ มันปังแหมจ้าหญิงๆ อันดับแรกย่างเข้ามาในร้านก็สิได้กลิ่นปลาแดกตำดังฮ่วยพุ้นละ ปลาแดกเพิ่นก็จะแม่นปรุงได้ดีคักดีแน่ จะแม่นแซ่บ มื้อหลังบัดฉันไปฉันสิลองซื้อปลาแดกลาวมาตำเบิ่งๆ ว่ามันสิแซ่บบ่ เพราะว่าฉันเว้าให้แม่ฉันฟัง แม่ฉันบอกว่าคือบ่ซื้อปลาแดกมาลองตำเองเบิ่ง ถ้าแม่นปลาแดกมันแซ่บตำจั่งใดก็แซ่บ แม่นบ่ดอกยายอันนี้ก็ได้ แต่ก็ด้วยความที่ฉันเป็นคนขี้สงสัย จั่งใดจั่งใดฉันก็สิไปซื้อน้ำปลาแดกร้านเพิ่นมาลองตำเองเบิ่ง สีสันรสชาติสิออกมาจั่งใด เดี๋ยวฉันมารีวิวให้เบิ่งเด้อเธอ ผ่านบ่ผ่านอันนี้ก็อีกเรื่องหนึ่ง แต่ว่าต้องได้ลองก่อนละเนาะ มื้อนี้พวกฉันก็มากันสามคน หลานสาวกับน้องสาวฉัน สองคนนี้บ่เคยกินตำบักหุ่งร้านนี้จักเทื่อ ฉันน่ะล่ะพามันมาเปิดโลก ทีแรกสิบ่มีคนไปนำฉันเด้ ก็ด้วยความที่ฉันอยากให้พวกมันลองพวกมันกินนั่นล่ะ ฉันเลยว่า มามา เดี๋ยวกูเป็นเจ้ามือเอง สิเลี้ยงเองดอก สูอย่าย้านแต่ได้จ่ายหลาย บาดเทื่อนี้อีพ่ออีแม่เอ้ย อาบน้ำฮอดก็บ่ทัน ฟ้าวแล่นขึ้นรถว่าของฟรีนั่น พอได้กินแล้วพากันกินบ่หยุดปากเลยว่าพากันแซ่บแฮง ฉันก็เลยบอกว่านี่ล่ะ กูก็คัดสรรแต่สิ่งดีๆ มาเพื่อพวกสูทั้งนั้น หว่านพืชก็ต้องหวังผล พอเฮ็ดให้พวกมันมักพวกมันติดใจแล้ว มื้อหลังมาก็ให้พวกมันจ่าย บาดเทื่อนี้ มันก็สิมีมื้อชวนเฮาอยู่นั่นล่ะ ตอนที่พากันนั่งกิน น้องฉันมันถามฉันว่า มีร้านใดในพยัคฆ์ที่เจ้าบ่เคยไปกินแหน่ยาย คันเว้าถึงร้านส้มตำ มีอยู่อีกร้านหนึ่งที่ฉันบ่ทันได้ไปลอง เดี๋ยวมื้อหลังฉันสิไปลองกินร้านลาวอยู่ ลาวก็ตำเป็นตาแซ่บ เป็นตาแซ่บ แม่ค้าก็หน้าตาดีดี อายุเพิ่นส่ำฉันนี่ล่ะ เพราะว่าฉันติดตามลาวอยู่ ฉันติดตามเพิ่นใน ตต. สีสันเวลาหลังลาวตำก็เป็นตาแซ่บ เป็นตาแซ่บ แต่ฉันก็คือบ่ไปลอง ฉันก็งึดเจ้าของ มื้อหลังมื้อหน้าก่อนฉันสิไปลองกินร้านลาวอยู่ แต่คือที่ฉันเคยบอกไว้เลยว่า คำว่ารสชาติ คำว่าความแซ่บ มันแล้วแต่ผู้มัก สิให้คนคนเดียวเฮ็ดให้ถูกใจคนทั้งหมดเป็นไปบ่ได้แน่นอนจ้า คนทำมาหากินสุจริตจั่งใดเฮาก็ต้องพากันซัพพอร์ตเพิ่น ฉันจะบ่มีพลังลบในเรื่องแบบนี้เลยเด้อ ฉันสิบอกไว้ก่อน ฉะนั้นแล้วเวลาฉันไปกินร้านใดบ่ต้องห่วงว่าฉันสิเว้าบ่ดี คำว่าแซ่บอยู่กับคำว่ามักคักมันก็ต่างกันแหน่จักหน่อยสำหรับฉัน ถ้าอิหยังที่เขาเฮ็ดมาแล้วเฮากินแล้วเฮาบ่มักเฮาบ่แซ่บ ให้เฮาคิดว่าเพิ่นบ่ได้ตำมาให้เฮากิน แต่การตำบักหุ่งเวลาเฮามักรสชาติแบบใด เฮาก็สามารถบอกแม่ค้าได้เด้ว่าเฮามักส้ม มักหวาน มักเปรี้ยว ก็คือฉันนี่ล่ะ ฉันกินบ่เผ็ดแม่นบ่ ฉันใส่พริก 3 เม็ด เวลาไปสั่งตำบักหุ่งตำอิหยังก็ซ่าง ฉันก็สิบอกว่าใส่พริก 3 เม็ดเด้อจ้าแม่ค้า หนูกินบ่เผ็ด เวลาเพิ่นเฮ็ดมามันก็สิเป็นตามที่เฮาสั่งเลย เห็นบ่ ก็ตามนั้นล่ะจ้า มื้อหลังสิไปซิมร้านอีกร้านหนึ่งอยู่ เจอกันคลิปหน้านะจ๊ะ บ๊ายบาย